อัปเดตงานทาสีจ้ะพี่น้อง อันนี้ อันนี้สีรองพื้นจ้ะ ทารองพื้นก่อน แล้วค่อยทาสีจริง ฝ้าทางนั้นฉาบแล้วจ้ะ ทาแล้วรองพื้นแล้ว นี่รองพื้นผนัง ด้านหน้าก็จะเป็นงานฉาบจ้ะพี่น้อง งานฉาบ นี่สร้างเพิ่นกำลังปาดสามเหลี่ยม ลงสามเหลี่ยม ทางนั้นก็จะเป็นงานจับเสียม ต้องมีความอดทนจ้ะพี่น้อง งานนี้ไม่ใช่ว่าจะได้เงินเพิ่นมาง่ายๆจ้ะ ขยันและอดทน ยายอ่อน <laughs> ยายอ่อน สู้ๆดู <laughs> สู้ๆจ้าสัน รองพื้น ทาสีรองพื้นจ้ะพี่น้อง ช่างสี พาย่างมาเบิ่งทางนี้จ้ะ ห้องนี้ก็ทารองพื้น ทันทาบ่เนาะ ทาแล้ว นี่ก็ทาแล้วรองพื้น ว่าเฮ็ดหยังไหม เสียอันนั้น เสียขี้ปูนเตี๋ย นี่เสียขี้ปูน ก่อน ก่อนทาสีจ้ะพี่น้อง ก่อนลง รองพื้น จะทำความสะอาดก่อน อันนี้เป็นงานก่อจ้ะ งานก่ออิฐ ก่อช่องลมจ้ะ ก่อช่องลมเป็นช่างเปรม โอ้ มื้อนี้ก็แล้วเด้อเนี่ย ฮะ บ่เคยก่อช่องลมแม่เลยบ่กล้าก่อ <laughs> ว่าไง เดี๋ยว งานก่อช่องลมจ้ะพี่น้อง ก่ออิฐช่องลม ระเบียง เก็บกระจอกกระแจกจ้ะพี่น้อง อัปเดตงาน ก็ได้เลี้ยวปานนี้ดัว งานฉาบเสร็จเรียบร้อยบัดนี้เป็นชาสีจ้ะพี่น้อง กระเบื้องคงไม่ได้ปู เพิ่นจะปุเทขัดมันจากพื้น ยังไม่มีงบพอ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ละจ้ะ ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ ทางนี้ก็เป็นงานฉาบ รอแป๊บสิ ใจร้อนไปไหนอะ
นะ เดี๋ยวอันอยู่นี่ค่ะ
อันนี้ช่างใหญ่
ช่างใหญ่ตรวจงานนะวันนี้นะ
<laughs> ช่างใหญ่ผสมปูน
อ่า สมปูนนะคะวันนี้นะ
ผอ. <laughs>
พอเรียกกับปูนแล้วนะ
ฝากไว้ซ้ำนี้ละจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ